ผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตรครับสำหรับวันนี้ ก็มีเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการทำนาปีครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ผมมีวิธีการตัดแต่งข้าวครับ แบบถูกวิธีมาบอกกับเพื่อนๆเกษตร ทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าผมเคย ได้ตัดแต่งข้าวแล้วตัดแบบผิดวิธีมาก่อนครับ ตัดผิดวิธีมาประมาณ สองสาม เที่ยว และมาปีนี้ ผมคิดว่าถูกแน่นอนครับ เพราะว่า ผมเคยตัดแบบถูกวิธีแล้วก็ผิดวิธีมา มาหลายรอบ เพราะฉะนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกล้าการันตีครับ <laughs> อีกหนึ่งบรรยากาศของคนเกษตรครับสวนกิจนัทแปลงเกษตรผสมสาร ทำเรื่อยๆครับ ลองเรื่อยๆแล้วก็ได้ผลดีอยู่เรื่อยๆครับมาดูกันครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับหญ้ารกเนี่ยหญ้าพวก หญ้านี่มันแก่เต็มที่แล้วเห็นไหมครับ แก่เต็มที่แล้วต่อไปเราก็จะตัดแต่งครับ พอตัดแต่งไปแล้วมันจะพวก ยอดหญ้าแบบนี้ครับมันจะหายหมด แล้วต่อไปในอนาคตมันจะมีแต่ต้นข้าวตอนนี้น้ำเต็มแล้วเห็นไหมครับพอยิ่งน้ำมีเยอะอย่างนี้ด้วยการตัดแต่ง จะดีมากเลยครับเพราะว่า ต้นข้าวมันจะไม่กระเทือน เดี๋ยวตัดแต่งเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบ ว่าผมมีวิธีการตัดแต่งแบบไหนตัดแต่งอย่างไร แต่ผมได้เห็นนาข้างๆครับ ผมกล้าพูดแบบเต็มปากเลยว่าเขาตัดผิดวิธีครับ เพราะว่าเขาตัดช่วงที่ไม่มีน้ำ แล้วตัดต่ำด้วย ทีนี้ ทำให้เกิดปัญหาครับ ปัญหายังไงครับ ต้องหว่านปุ๋ยแล้วหว่านปุ๋ยอีกครับสองรอบสามรอบแล้วครับ ก็ผมก็ไม่กล้าพูด <laughs> ไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาก็ทำนามาหลายปีเหมือนกันเขาก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้น การทำสวนทำไร่ทำนานี่ไม่มีผิดไม่มีถูกครับก็ แล้วแต่จังหวะใครจังหวะมันโอกาสใครโอกาสมันครับ หาวิธีทำให้ได้ อีกหนึ่งบรรยากาศของสวนกิจนัทครับมาถ่ายให้ ทุกท่านได้ดูเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งครับว่าผมตัดแต่งไปแล้วจะเป็นในรูปแบบไหน เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม